งบประมาณฉบับนี้เนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นงบเป็นงบประมาณฉบับประชาชน
ค่ะ
นะครับผมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะไปดูนะครับว่าเขาจะมีการใช้จ่ายงบประมาณแต่ละส่วนนั้นในด้านใดบ้างนะครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปสแกน คิว อาร์ Code นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูคลิปสั้นๆ
อือฮึ ค่ะ
ที่เขาจะมาสรุปให้เราฟังนะครับว่ารายละเอียดในงบประมาณฉบับประชาชนนี้เป็นอย่างไรไปติดตามในคลิปกันเลยครับ เศรษฐกิจการศึกษาสาธารณสุขนโยบายแต่ละด้านรัฐบาลวางแผนไว้อย่างไรประชาชนมีส่วนร่วมได้ง่ายๆด้วยการอ่านงบประมาณฉบับประชาชนประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปลี่ยนข้อมูลยากๆมาเข้าใจกันง่ายๆรายได้ของรัฐบาลมาจากช่องทางไหนนโยบายโครงการตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ด้านใดประชาชนแต่ละช่วงวัยทั้งวัยเด็กวัยเรียนวัยแรงงานและวัยสูงอายุจะได้อะไรจากงบประมาณนี้ดาวน์โหลดข้อมูลงบประมาณฉบับประชาชนประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ผ่าน คิว อาร์ Code และเว็บไซต์สำนักประชาสัมพันธ์เขต หก ดับเบิลยู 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 ดอท รีเจียนซิกซ์ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช การจัดทำคู่มือนี้เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงและเข้าใจข้อมูลการจัดทำงบประมาณรายจ่ายได้ง่ายขึ้นเป็นอีกหนึ่งกลไกที่จะช่วยเพิ่มกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนภาคสังคมอันจะนำไปสู่การเป็นรัฐบาลที่โปร่งใสและน่าเชื่อถืออย่าลืมโหลดเลยงบประมาณฉบับประชาชน